เมื่อกี้ที่พี่รุจจะถามตัวปุ๋ย
ใช่ครับปุ๋ย
ปุ๋ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณอยู่สี่ประเภท
ครับ
อันที่หนึ่งปุ๋ยเคมี
ครับ
อันที่สองปุ๋ยอินทรีย์ อันที่สามปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ อันที่สี่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ตัวสุดท้ายเป็นนวัตกรรมก็คือ เขาเรียกว่าอะมิโนโปรตีนอินทรีย์เป็นอะมิโนโปรตีน
ครับ
คราวนี้ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์คือปลดปล่อยอาหารเร็วมาก แต่สูญเสียเร็วมาก
ครับ
แต่สภาพของตัวปุ๋ยเคมีอ่ะเวลารวมกันตัวเลขรวมกันธาตุอาหารมันจะต้องสูงกว่า 21% ถ้าต่ำกว่าเป็นอินทรีย์เคมี
อืมครับผม ครับผม
แต่ข้อด้อยของปุ๋ยเคมีก็คือ มันจะทำให้สภาพของความเป็นกรดเกิดขึ้น เมื่อใช้ซ้ำๆเกิดขึ้น ก็คือลักษณะของความเป็นกรดเกิดขึ้น พื้นดินก็เสียไปก็ต้องมาเสียด้วยเติมฮิวมิกเข้าไปเพื่อปรับปรุงโครงสร้างดิน
ครับผม
คราวนี้ส่วนตัวอินทรีย์ก็คือปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ มันจะทำให้ดินโป่งร่วนซุย แต่การปลดปล่อยธาตุอาหารมันจะค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แต่ดินจะโป่งร่วนซุยรากก็หาอาหารได้มากขึ้นโครงสร้างดินก็ดีขึ้น
ครับผม
พอมาถึงระยะที่3ก็คือคนทำทุเรียนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้แต่ปุ๋ยเคมีกัน
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่
ปุ๋ยยี่ห้อดังที่พี่เคยใช้นั่นแหละนะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บปุ๋ยทั่วๆไปยังไม่ใช้กัน จนมาถึงช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ คนก็เอาพอฟื้นต้นเสร็จปุ๊บเขาก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ ก็กลายเป็นนวัตกรรมปุ๋ยเคมี NC
ครับผม
อินทรีย์เคมีมารวมกัน
ครับ
นะครับ ก็มีทุกสูตรเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
ครับ
อันนี้ก็จะเอาเชื้อเข้ามาเชื้อไตโคเอาเชื้ออะไรมาใส่เข้าไปเพื่อทำให้นะฮะเชื้อในส่วนของตัวแบคทีเรียมเข้าไปใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเพื่อทำให้มีการตึงไนโตรเจนลงมานะครับ
ครับ
ไอตัวนี้มันก็ fix ไนโตรเจนลงมาทำให้พืชเจริญเติบโต
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งก็คือที่น่าสนใจที่เรามาใช้ทุกวันนี้ก็คือเป็นปุ๋ย ในกลุ่มของ อะมิโนโปรตีนแต่คราวนี้ประเทศไทยมันยังขึ้นในรูปแบบของอะมิโนไม่ได้
ครับ
ก็เลยเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ อินทรีย์เคมี
อืมครับ
แต่คุณสมบัติของปุ๋ยพวกนี้ก็คือมันถูกย่อยสลายมาเรียบร้อยเหมือนกาแฟเหมือนพี่กินกาแฟพี่ไม่ต้องไปเติมกาแฟน้ำตาลครีมใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวนี้มัน 3 in 1 แล้ว <laughs> ครับ
three in one อันนี้ไอ้ปุ๋ยอะมิโนมันก็คือเป็น three in one
ครับ
แต่มันย่อยสลายพวกนี้มันเป็นปุ๋ยอะมิโนอะมิโนก็คือเป็น ตัว ต้นกำเนิดนะครับของการผลิตฮอร์โมนและก็เซลล์ของพืชต่างๆนะครับตัวนี้ไอตัวอะมิโนนะครับ
ครับผม
คราวนี้ข้อดีของอะมิโนก็คือมันไม่ต้องรอการสังเคราะห์แสง
ครับ
แต่ปุ๋ยทั่วๆไปมันต้องรอการสังเคราะห์แสง
ครับ
สรุปแล้วคือมันกินเร็วกว่าอาศัยง่ายๆก็กินเร็วกว่า
ครับผม
ใช่ไหมฉะนั้นเวลาพี่ใส่ปุ๋ยอะมิโนเข้าไปไม่ใช่ไปอยู่ไปเอาอะมิโนทั่วๆไปไม่ใช่อะมิโนปลาป่น
ครับ
ปลากระดูกปลาอะไรประเภทนี้นะหมักหัวปลาหมักไก่เอามาใส่อันนี้ก็คืออะมิโนเหมือนกันแต่คุณภาพมันไม่ได้เหมือนที่เราทำ
ครับ
ฉะนั้นตัวอะมิโนอ่ะที่เราใช้ทุกวันนี้ก็คือเป็น คิงวัน12 33 ที่เรานำมาใช้นะครับข้อดีของมันก็คือพี่ก็ไม่ต้องรอให้พืชมาสังเคราะห์แสงอากาศสลัวสลัวอากาศฟ้าครึ้มพืชก็กินได้เลย
ครับผม ครับ
อย่าง
อาจารย์ทำสูตรเดียวครับหรือมีอีกหลายสูตร
มีสูตรอีกสูตรนึงก็คือ 12 62 ตัว 12 62 ก็คือเป็นซูเปอร์อะมิโนฟอสเฟตแต่เพียงแต่ว่าเรานำมาจากกระดูกปลานะครับแล้วก็ในส่วนพวกของกระดูกสัตว์ต่างๆนะครับอะมิโนมันจะมี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งมาจากพืชอีกกลุ่มหนึ่งมาจากสัตว์
ที่บำรุงต้นบำรุงใบ อ๋อ ครับ อืมครับ ครับผม ครับผม
กลุ่มที่มาจากสัตว์ราคามันค่อนข้างแพงไอ้พวกนี้เป็นอะมิโนฟอสเฟต
ครับ
นะครับก็คุณสมบัติก็คือมาใส่ปุ๊บกินได้เลย
อืม
พืชสามารถนำไปใช้เคลื่อนย้ายอาหารได้ทันที
ครับ
ตัว 12 62 ก็จะเปรียบเทียบก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือมันจะเป็นปุ๋ยที่เหมือนกับสูตรที่ไปให้ฟอสตัวกลางกับตัวหลังสูง
ครับ
นะครับก็จะมีทั้งตัวหน้าตัวกลางตัวหลังปุ๋ยทุกตัวจะต้องมีไนโตรเจนเป็นตัวนำพาเหมือนแคลเซียมโบรอนน่ะใช่ไหม
ครับครับผม
อยู่ๆมันเคลื่อนย้ายไม่ได้มันก็ต้องมีตัวนำพาฉะนั้นตัวไนโตรเจนมันนำพาแต่ไนโตรเจนในรูปแบบของตัวไอตัวอะมิโนของคิงวันเนี่ยมันอยู่ในรูปของเอาอะมิโนของคิงวันเป็นตัวนำพา
ครับผม
ตัวกลางกับตัวหลังไปอย่างเช่น12
ครับ
62 ก็จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่น
ครับ
ใบที่ไม่ฟื้นต้นที่ไม่ขยายนะฮะใบที่มันสภาพใบไม่สวยนะครับหรือ
ครับ
กำลังจะทำดอก
ครับ
หรือก็ต้องทำลูกต้องมาใช้ตัว 12 62ซึ่งจะเหมือนกับ 15 5 25 หรือ 8 24 24 ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ
ครับอย่างทุเรียนปี2ปีครึ่งเนี่ย2ปีเนี่ยเราต้องใช้ตัวไหนดีครับ
อย่างเช่นทุเรียนที่เราเห็นประมาณสักปีครึ่ง
ครับ
นะครับอย่างเช่นประเภทนี้ไอ้ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปลูกมานะพี่นะ
ครับ
โดยปกติมันใช้ได้ทุกยี่ห้อแหละนะครับเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทั้งปุ๋ยเคมีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเพศนี้เราต้องให้ไนโตรเจนสูงถ้าถามว่า
ครับ ครับ
ใช้ยี่ห้อไหนดีใช้ได้ทุกยี่ห้อ
ครับ
แต่ถ้าผมจะแนะนำพี่ผมก็ต้องแนะนำยี่ห้อที่มันโดดเด่นและเห็นผลชัดเจนและมันเร็วขึ้นเราก็ใช้ตัวที่มันมีไนโตรเจนสูงขึ้นในรูปของโปรตีนนะครับเราก็ต้องใช้เป็น
ครับ
King One
ครับ
12 33
1233ครับ
12 33 กระสอบสีเขียวอะ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นทั้งอะมิโนแล้วก็เคลือบทั้งฮิวมิก
ครับผม
ถามว่าปุ๋ยยี่ห้ออื่นใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้แต่
ครับผม
King One 12 33 มันเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆ 100%
อย่างนี้อาจารย์ต้องแนะนำว่าใส่กี่วันครั้งครับผม
การใส่พี่รุดควรจะใส่การใส่ปุ๋ยเนี่ย
ครับ
ใส่น้อย และบ่อยครั้งดีกว่าเช่น 15 วันครั้ง
ครับ อย่างนี้ผมต้องใส่ต้นประมาณสัก
1 กิโล
1 กิโล
1 กิโลโดยไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แต่คราวนี้มันต้องกลับมามองดูว่าโครงสร้างดินของพี่เนี่ยเคยมีการตรวจวัดดินไหม pH ดินเป็นแบบไหนถ้าสภาพดินแบบนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าดินเปิดใหม่เพราะว่าอันนี้คือเป็นยางมาก่อน
ใช่ครับใช่
เป็นยางมาก่อนยางมันก็จะดูดกินแร่ธาตุไปพอสมควร
ใช่ ใช่ครับ
ดูดกินไปพอสมควร
<chuckles>
ฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับปรุงโครงสร้างหลุมต่อหลุมถ้าจะปรับปรุงเราไม่ได้เอาโรตารี่ไถพรวนเราถึงต้องมีการ
ครับ ครับ ใช่ เพราะ
ให้ตัวยิปซัมเข้าไปช่วย
เพราะที่นี่ยังไม่เคยการแบบตรวจไอ้วัดกรดวัดด่างวัดนี่เลย
วั ด pH ดิน
ใช่ pH ดินครับ
คราวนี้เดี๋ยวรอบเนี้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มวัด pH ดินพี่เดี๋ยวเรามาวัด pH ดินเอาไว้
ครับ
pH ดินถ้าเป็นกรดมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ธาตุอาหารนะครับมันไม่ปลดปล่อยก็เปลืองปุ๋ยอะพุ่มตรงใส่เข้าไปแล้วเปลืองปุ๋ย
อืม ใส่ก็ไม่งามเหมือนกันนะครับ
ใส่แล้วก็ไม่งามก็คือดินมันเป็นกรด
ครับผม อืม
นะครับบ้านเราส่วนมากดินมันจะเป็นกรดเนื่องจากว่าใช้เคมีสูงเกินไปไม่ว่าจะเป็นในยาฆ่าแมลงแล้วก็ในเรื่องปุ๋ย
ครับ ครับผม
นะครับ pH ดินที่เหมาะสมก็คืออยู่ประมาณสัก 5.5 ถึง 6.5 แต่การจะปรับปรุง
อืม
pH ดินก็คือ 1 ใช้อินทรีย์วัตถุเพิ่มเข้าไป 2 ใส่ฮิวมิกเข้าไป
ครับ
3 ปรับปรุงโครงสร้างดินให้โปร่งร่วนซุยมากขึ้นนะครับ
ครับ
4 ใช้ตัวลักษณะของตัวสารปรับปรุงดิน
ครับผม
เช่นที่มันเป็นด่างอย่างเช่นพวกปูนมันปูนขาว
อืม
นะครับหรือตัวยิปซัมหรือตัวโดโลไมต์แต่คราวนี้
อ๋อ ครับ
ปูนเปลือกหอยอะไรก็ตามแต่อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นตัวด่างเอามาเพื่อปรับความเป็นกรด
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าปูนเปลือกหอย มันแพง pH มันอยู่ที่ประมาณ 14 มันเป็นด่างสูง
อืม ครับ
แต่มันกระสอบเล็กพี่เห็นไหมแพงมากเลยไหม แต่ถ้าเป็นปูนขาวเอามาปรับ pH ได้แต่เอามาใส่มากไม่ได้เดี๋ยวรากตายเพราะมันร้อนมันเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์
ครับ
ปูนขาวนี่คือเขาเอาไว้ในการที่แบบเอาไป ฟื้นฟูดินแล้วเอาไปใส่เอาไว้ ไอ้หลุมที่มันมีโรคแล้วก็อีกเดือนก็ไปปลูกอย่างนั้นได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นโดโลไมต์มันมีแม็ก แต่มันละลายช้า
ครับ
นะครับโมเลกุลมันใหญ่แต่ถ้าเป็นยิปซัมนะครับมันเอามาใช้ยิปซัมเนี่ยมันเป็นแคลเซียมมันเป็นธาตุอาหารรอง
ครับ
ธาตุอาหารรองก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมนะฮะและซัลเฟอร์3ตัวนี้มันเป็นธาตุอาหารรอง
ครับ
ฉะนั้น ทุเรียนใช้ ยิปซัมใช้แคลเซียมสูงมาก แล้วมันใช้ทุกช่วง ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของฟื้นต้น ช่วงของการทำดอกช่วงของการนะฮะสร้างผลนะครับ ผลขนาดใหญ่ก็ต้องใช้แคลเซียมฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็แนะนำว่าได้ประโยชน์ทั้งธาตุอาหารรองได้ประโยชน์ทั้งปรับปรุงดิน
ครับ
พี่รุธก็ต้องเอาแคลเซียมเอามาใส่
ครับ
เข้าไปนะครับ ก่อนที่จะมีการใช้ปุ๋ยเพื่อทำให้มีการปรับ pH พอปรับ pH ธาตุอาหารของพี่ใส่ลงไปเท่าไหร่พี่ก็ได้เท่านั้น
ครับผม
พี่ก็ใส่ตัวปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับแต่ปุ๋ยทุกยี่ห้อดีหมด เราก็เลือกเอาตัว King One 12 33 ใส่เข้าไป
ครับผม
อย่างเงี้ยนะครับ ต้นละกิโลกิโลกิโล 15 วันแล้วก็ตีน้ำตามปกติ
ครับผม
อันเนี้ยนะครับจะเห็นผลลัพธ์แต่คราวนี้ช่วงของการที่จะดูแลทุเรียน
ครับ
อย่างเช่นช่วงที่ทุเรียนกำลังเจริญเติบโตก็คือหน้าฝนเนี่ยต้องการไนโตรเจนสูงๆเพื่อทำให้ใบมันขยายใบมันใหญ่ใบมันสวย
ครับ
เราก็ต้องให้เป็น CN ratio ก็ต้องให้ไนโตรเจนสูงกว่าแป้ง
ครับ
แต่พอถึงช่วงที่จะเข้าหน้าหนาว พี่รุธก็ต้องทำดอกทำลูก
ใช่
พี่ก็ต้องไปเปลี่ยนไปเป็นให้มันแคลเซียมสูงเขาเรียกว่า CN อ่ะให้ C มันสูงกว่าไนโตรเจน ก็ต้องไปเปลี่ยนใส่ปุ๋ย
อืม
8 24 15 5 25 หรือหัวท้ายสูงกลางต่ำก็ได้
ครับผม
นะครับ เอามาใส่แต่ของเราจะเป็น King One
ครับ
12 62เราก็มาใส่เตรียมเอาไว้สะสมอาหาร
262ครับผม
คราวนี้
ครับ
ปัจจัยการออกดอกของทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆแล้ว อยู่ๆนึกจะให้มันออกแล้วก็ออกเลย
ใช่ครับ
พี่รู้ว่าจริงไหม
จริงครับจริง
มันจะต้องเหมือนกับพี่รุธน่ะ อยู่ๆจะให้วิ่งแข่งเลยพรุ่งนี้จะวิ่งแข่งอยู่แล้วโดดวิ่งแข่งในสนามเขาเป็นลมตาย
ครับผม
ใช่ไหม เราก็ต้องรู้ก่อนว่า ทุเรียนปัจจัยการจะออกดอก มันจะมี2-3เรื่องอันที่หนึ่งเตรียมต้นเตรียมใบ
ครับ
นะฮะเตรียมสะสมอาหารมาก่อนล่วงหน้า
ครับ
นะครับ อันที่สองก็คือสภาพอากาศต้องแห้งแล้งต้องหนาวเย็นนะครับอันที่สามก็คือจะต้องมีความเครียดเกิดขึ้น อย่างเช่น ความเครียดก็คือการกักโศกน้ำที่เรากำลังทำอยู่ อันที่สองก็คือการให้สารเคมีบางอย่าง
ครับ
หรือสารอาหารบางตัว
ครับ
นะครับ อันที่สี่การสร้างหมอกควันที่เกิดขึ้นที่เขาสุมๆกัน
ครับครับ
นะครับ อันนี้คือการสร้างหมอกควันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ครับ
นะครับ ภูมิปัญญาที่เราเอามาใช้กัน
ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามานั่งจัดการเป็นระบบทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ
นะครับ โอเคเนาะ
ครับ
ถ้ามีคำถามอะไรก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อม ๆ กัน
ครับผม
เนาะแล้วก็สำหรับทุกท่านที่ต้องการเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ก็มาได้นะพี่เนาะ
ได้ครับได้ยินดีต้อนรับครับผม
ได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเลยอยู่ในเขตไหนครับ
ครับผม อยู่ตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองครับผม
เขาชะเมาเลยนะ
ครับผม
ผมก็หลงนึกว่าเป็นอำเภอแกลงอยู่เรื่อยๆ
<laughs>
อันนี้เขาชะเมาเลย
เมื่อก่อนครับอำเภอแกลง
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นเขาชะเมาไปแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้เป็นเขาชะเมา
นะครับมีพื้นที่เยอะไหมครับที่นี่
ที่นี่ในสวนนี้ก็300ไร่แต่ว่า
300 กว่าไร่เลย
แบ่งเป็นส่วนเป็น150ไร่ครับ
เป็นสวนทั้งหมดเลย
150ไร่
150 ไร่เลย
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ที่ทำออกมาก็มีทุเรียนอยู่ประมาณเกือบ 5,000 ต้น
ครับผมประมาณนั้น
นะครับแล้วมีโครงการถ้าสมมติว่าเฟสแรก ได้ผลผลิตแล้วก็ขยายต่อไป
จะมีครับเนี่ยโครงการทางนู้นฝั่งนี้ครับเยอะแยะเลย
นู่นนะที่เป็นป่านะฮะอันนี้
ใช่ครับที่
รอการ ไอ้ที่เป็นเนินๆนั่นก็คือใช่แต่รอการ
ครับ ใช่ ใช่รอกัน
<laughs> รอทั้งภูเขา
เพราะตอนนี้คนทำบอกโอ้เยอะจัดไม่ไหว <laughs> ตอนนี้เยอะ
เยอะจัด ใช่ใช่ใช่ยังไงก็เดี๋ยวเราคง
คือ
การทำสวนก็ต้องมีเหมือนกับมี ขับเครื่องบินอ่ะพี่
ใช่
นะ
ครับ
มันต้องมีนักบินมือหนึ่งกับนักบินมือสองสลับกันนะครับ
ใช่ คือมันต้องตอนนี้คือต้องรอไปตาม step ก่อนเอาชุดนี้ให้มันรอดก่อนแล้วเดี๋ยวชุดหลังค่อยเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เอาพี่เลี้ยงน้องพี่ให้มันได้ผลผลิต
ครับ ใช่
แล้วผมก็คิดว่าปีนี้หลังจากที่เราได้เรียนรู้
ครับ
ในเบื้องต้นแล้วในการตอนนี้ทำไปหนึ่งผ่าน
ครับผม
อันที่สองทำดอกให้ได้
ครับ
อันที่สามทำลูกให้เป็น
ครับ
สาม step เนี่ยหนึ่งทำต้นให้ผ่านคนส่วนมากเก่งเรื่องทำต้นกับทำใบ
ใช่ง่ายครับ
นะฮะทำทุเรียนตะวันออกกลางดูใบอย่างเดียว
ดูใบครับ
<laughs> ดูใบอย่างเดียวแต่พอทำดอก
<laughs>
ร่วงหมด
ใช่
นะครับทำดอกอาจจะให้น้ำเยอะอาจจะเพี้ยไฟเข้าอาจจะช่วงจังหวะฝนตกลงมากระแทกดอกอันนี้มันเป็นการรายละเอียดที่เราต้องมานั่งดูแลจัดการ
ครับผม ครับ
นะครับช่วงทำดอกก็คือเป็น step เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
ขั้นที่สามก็คือหลังออกดอกมาแล้วเอาดอกให้อยู่ตอนเป็นผลขนาดเล็ก
ใช่ครับ
เป็นผลขนาดเล็กขึ้นเกล็ดแล้วช่วงเป็นผลขนาดเล็กก็ต้องไปอีกข้อสอบอีกกลุ่มหนึ่งว่าเราจะต้องดูแลมันแบบไหน หลังจากเป็นผลขนาดเล็กนะครับอายุ1ถึง45วันก็มานับผลขนาดกลางตั้งแต่45วัน ยัน60วันหรือ 65วัน
ครับ ครับ
นะครับในเดือนนี้ในช่วง1เดือนนี้เป็นผลขนาดกลางก็ประมาณถ้าผลขนาดกลางก็ตั้งแต่ไข่ กระป๋องนมอะ
ครับผม
นะกระป๋องนมยัน1กิโล
ครับ
1กิโล1กิโลครึ่งเขาเรียกว่าผลขนาดกลาง ตรงนี้เราก็ต้องดูแลแบบไหนให้น้ำแบบไหนการให้น้ำเพิ่มขึ้นอย่างไรให้ฮอร์โมนแบบไหนนะครับ มันก็ต้องมาดูแลสุดท้ายก็คือ ผลขนาดใหญ่ใกล้เก็บเกี่ยวแต่75วันเป็นต้นไปจนถึง100วัน110วันดูแลแบบไหน
ครับ
ให้ปุ๋ยแบบไหนดูแลอย่างไร
ครับ
นะครับช่วงนั้นไอ้พวกเพี้ยแป้งเข้าลาดำเข้าเพราะน้ำหวานเริ่มมีแป้งเริ่มเยอะ
ใช่ ครับ
ต้องดูแลแบบไหนเราก็ต้องให้น้ำแบบไหนเราก็ต้องมาเรียนรู้กันอีกฉะนั้นก็คือ1ตั้งแต่ดูต้นดูใบ2ทำดอก3ผลขนาดเล็ก4ผลขนาดกลาง5ผลขนาดใหญ่
ครับ <laughs>
คือมันเยอะรายละเอียด
ใช่ครับละเอียดเยอะมากใช่ใช่
นะพี่เนาะ พอพี่รุธมาทำอย่างนี้พี่รุธ สังเกตว่าการทำทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืชที่ละเอียดยากกว่าตัวอื่นไหมพี่
ใช่ใช่ครับยากมากมันแบบโอ้มันละเอียดละเอียดยิ่งกว่าดูแลเมียอีก
นะ ดูแลเมียยังง่าย
ง่ายครับง่าย
แต่ดูแลทุเรียนนี่เอาใจมันทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ยยากเอาใจครับ โอ้ทุกอย่างครับ
คือเหมือนกับเราให้น้ำผิดมัน
มันเหมือนพลาดไม่ได้ครับพลาดแบบขั้นตอนเดียวก็ไม่ได้คือเราต้องแบบละเอียดยิบเลยครับ
แสดงว่าการทำทุเรียนเนี่ยถ้าเราทำทั่วๆไปเพื่อเอาไปกินข้างบ้านเนี่ยไม่ต้องถามใครก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ทำคนเดียวเลย
ครับ
ศึกษาเอาถ้ามันมี 3-4 ต้นแต่ถ้ามีประมาณ
ใช่ ครับ
4-5 พันต้นแบบนี้มันต้องมีที่ปรึกษา
ครับ ครับ ไม่เหมือนขนุนผมทำนะขนุนทำง่ายอยากดอกมันออกทั้งปี ฉีดยาแล้วก็แต่งลูกแค่นั้นเองจบไม่รดน้ำน้ำไม่ต้องกลัวว่าจะเกินจะขาด
ไม่ต้องกลัวตะขาดอัดน้ำอย่างเดียว
อาบน้ำอย่างเดียว
นะครับให้ธาตุอาหารเต็มที่แต่ไอ้นั่นต้องเอาใจมัน
ครับ โอ้สารพัดครับ
สารพัดเนาะ
น้ำมากก็ไม่ได้น้ำน้อยก็ไม่ได้ โอ้
<laughs> น้ำน้อยน้ำน้อยก็หงอย
<laughs> ครับ
น้ำมากก็ฟูฟ่องเลยนะฮะไม่ออกดอกอีก
ครับ ครับก็เนี่ยครับได้อาจารย์ครับปรึกษาเพราะว่า
ครับ
ผมก็ทำสวนจริงแต่ว่า ไม่รู้เรื่องสวนทุเรียนเลย ครับคือเพิ่งทำเหมือนกันคืออาจารย์มันเป็นคนแนะนำเกี่ยวกับการทำดอกใส่ปุ๋ยอะไรฉีดอะไรเงี้ยตลอดครับ
ยังอุ่นใจ
ใช่ครับยังอุ่นใจว่าเออเรามาถูกทางแล้ว
เนาะ
ครับไม่งั้นก็อาจารย์แถวเนี้ยเยอะครับหมายถึงว่าคนทำสวนเขาก็บอก
กูรูกูรูกับกูรู้
ใช่ ใช่กูรูกับกูรู้อะไรครับเหมือนกัน <laughs> ใช่
กูรูเนี่ยกูรูก็มี แต่กูรู้ก็เยอะ
ครับ
นะฮะฉะนั้นการจะให้ใครมาดูแลสวนของเราอย่าลืมว่า
ครับ ครับ
ถ้ามันมีความเสียหาย
ครับ
สวนมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลฉะนั้นบางทีอ่ะพี่รุธผมจะบอกให้พี่อย่างนี้วิชาการทุกอย่างดีหมด
ครับ ครับ ใช่
ประสบการณ์ของทุกคนที่มาคุยกับเราเราดีหมดแต่พี่รุธจะต้องเลือกเอามาว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับพี่
ครับ ครับ ใช่คือต้องในแบบอย่างอาจารย์เนี่ยมาเจาะคือเจาะรายละเอียดจริงว่าเออปัญหาเกิดจากตรงไหนตรงไหนตรงไหนคือเราต้องเจาะให้ลึกอะถ้าเราแบบเออไอ้คนนี้มาบอกเฮ้ยมึงเพิ่มน้ำหน่อยเฮ้ยมึงลดน้ำหน่อยเนี่ยโอ้โหกูจะไปทางไหนไปไม่ถูก
ไอ้เพิ่มน้ำ5
เรา
นาทีกับเพิ่มน้ำ20 นาทีนี่ต่างกันนะถือว่าเพิ่มเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าไปเพิ่มน้ำ20
เออ
นาทีตอนช่วงกำลังออกดอก <laughs> เหตุการณ์จะเกิดขึ้นแล้ว
<laughs> จบ <laughs> จบ <laughs> ครับ
ใช่ไหมพี่เนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพิ่มน้ำระดับการเพิ่มน้ำเนี่ย5 นาที10 นาทีกับ20 30 นาทีจะมีผลตอนช่วงออกดอกเลย ฉะนั้นตรงนี้เราถึงต้องรู้ว่าไอ้การเพิ่มน้ำเราไม่นับเป็นนาทีหรอก
ใช่
อย่างเช่นที่อื่นบอกเพิ่มน้ำ30 นาทีแต่แปลงของเรามันแห้งขนาดนี้
ใช่
เราอาจจะต้องเพิ่มน้ำถึง 1 ชั่วโมง
ครับ ครับผม
มันถึงจะเท่ากับ30 นาทีของเขาเพราะสภาพดินมันต่างกัน
ครับ ครับผม
ของเขาบอกให้ลดน้ำลงนะกักโศกไปเลย7 วันของเรากักโศกเอาแค่3 วันดินก็แห้งเป็นผงละ
ใช่ครับ
พี่กักโศก7 วันเนี่ย นะครับได้แต่ต้นของไม้พี่พัง
พัง
อันที่3คือ พี่เห็นไหมการกักโศก
ครับ
ถ้าพี่มากักโศกตอนช่วงกำลังใบเป็นเนี่ยใบเพิ่งเพสลาดเพิ่งแตกออกมาใช่ไหมครับใบยังไม่เต็มยังไม่ตันนะครับใบยังไม่เต็มและยังไม่ตัน
ครับ ครับ
คนอื่นก็บอกว่าโอ๊ยกักโศกเลย ความหมายคือร่วงหมดเลยแล้วต้นโทรมเลย
ครับผม
เพราะเขาไม่ได้มาดูในแปลง
ใช่
ฉะนั้นน่ะวิชาการกับประสบการณ์นะพี่มันต้องเอามารวมกัน ผมเพียงแค่เอาประสบการณ์ดูแลมา
ครับผม
40-50 สวนในพื้นที่ของตะวันออกทั้งหมดแล้วก็ในทุเรียนภูเขาไฟก็เอามาเล่าแบ่งกัน
ครับผม
พี่รุตมีอะไรพี่รุตก็เอาผมไม่ได้เก่งทั้งหมดหรอก
ครับครับ ครับผม
เพียงแต่ว่าที่เราอยู่ตรงจุดนี้เราเอาวิชาการกับอยู่หน้างานที่ต้องไปคุยอย่างเงี้ย
ครับผม
คงไม่มีอาจารย์คนไหนมาลุยในสวน
ใช่ครับ
นั่งคุยกันแบบนี้
ไม่เคยมีนี่อาจารย์เพชรจ้าคนแรกครับที่มา
<laughs>
ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่ออาจารย์ได้ครับผม
ครับ ได้ยินดียินดีนะให้คำปรึกษา
ครับผมอาจารย์ ได้คำปรึกษาทุกอย่างครับ
ได้ครับยินดีเนาะโทรมาถามพี่รุตก็ได้นะครับโทรมาหาผมก็ได้นะโทรมาหาพี่รุต
ครับ โทรหาโทรหาอาจารย์ชัวร์กว่าครับ
โอเคเบอร์ 0626565597นะครับถ้ามีอะไรก็โทรมาแล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวปีนี้เราจะทำเป็น
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
pattern ละ
ครับผม
จะทำเป็นระบบแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวกลับมาดูว่าสวนนี้จะมีความสวยงามแตกต่างขนาดไหนเพราะว่าที่นี่จะทำเป็นโฮมสเตย์ทำเป็นที่พักนะครับบรรยากาศเนินเขาบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมนะครับถ้าได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับติดใกล้ๆเลยครับใกล้ๆแกลงด้วยมาทางเขาชะเมาก็ได้มาทางแกลงก็ได้นะฮะอยู่ซำค้อใช่ไหม
ครับทำคอครับ
ซำค้อเลยนะครับสวนมีทั้งผลไม้หลายอย่างนี่นะครับ ขนุนก็มีนะครับมีทุเรียนหลายสายพันธุ์เลยนะครับคือแปลงนี้เป็นแปลงของอดีตท่านนายกเทศบาล
ครับ
นะครับ
นายกคุย
นายกอะไรนะ
นายกสมชัยสมประสิทธิ์ครับ
นายกสมชัยทรงวสินนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตนายกเทศบาลที่นี่นะครับมาที่เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะครับยกเว้นว่าถ้าคุณมาที่เนี่ยนะฮะอย่าหลงออกไปทะลุออกไปทางเส้นจันทบุรีแล้วกันมาทางนี้ก่อนนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเดี๋ยววันหน้านะครับวันนี้ก็เป็นการคุยสไตล์ทั่วๆไป
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเรื่องทุเรียนกับเซียนปุ๋ยนะ <laughs> เรื่องทุเรียนกับเซียนปุ๋ยมันมีเรื่องราวมากมาย
ครับ ใช่ครับ
นั่งคุยกันเรื่องทุเรียนมันไม่จบนะครับเพราะว่าวันนี้ก็พอดีมานั่งดูเรื่องของ
ครับ
ลายแดง
ลายแดง
นะฮะกับเรื่องของจะให้น้ำแบบไหนตอนช่วงทุเรียนกำลังออกดอก
ครับ น้ำให้น้ำใช่ครับ
นะก็ต้องเลยพี่รุตเองก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นผู้จัดการดูแลปลูกจนโตขนาดนี้แล้วแต่แหมพอมันจะอยู่คนเดียวมันเริ่มมีความรู้สึกหวั่นไหวหน่อยต้องหาที่ปรึกษานิดนึง
ครับผม ใช่ ใช่ครับคือประสบการณ์เรื่องทุเรียนไม่มีเลยครับมีแต่ประสบการณ์กินอย่างเดียว <laughs> ครับผม
นะฮะ นะ <laughs> โอเค แต่อย่าไปกินทุเรียนแก้มเหล้าแล้วกัน
เอาไม่ไหวครับอย่างนั้น
<laughs> โอเค นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีพี่รุตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่